ยายผมเขาไม่สั้นนะ
มันเหมือนมีมีเชื้อลูกครึ่งอยู่
อ่ามันมีมัน
เป็นเสี้ยวเสี้ยว
มันมีเชื้อลูกผสมอยู่
ว่าไงฮะ
นะรู้นะว่าใครให้ข้าว เออ
ว่าไง
วน จำกลิ่นเจ้านายได้แม่นด้วย เอาจริงนะ
เหลือหมาเจ้าเยี่ยวเต็มร้านเลย
ฮะ
เยี่ยวเต็มร้าน
ไปทางไหน
มันไปนอนอยู่ในห้องน่ะตื่นเช้ามาเละตุ้มเป๊ะเลย
ต้องหาที่ปิดประตูเอาไว้ มันนุ่มมันมีหญ้าปูไง
ใช่มันมี
บ้านบ้าน
โอ้แต่
มันนอนตรงไหนป้าแตน
ไอ้ปูมันมีไม่มีหญ้าปู
มันนอนตรงผ้าถุงที่รำด้วยนะคะ
อืม
มันลากมาเลยค่ะ โอ้โห ต้องเอาผ้าถุงไปซักแล้วท่านผู้ชม
เออ แสดงว่ามันเป็นลูกครึ่งแน่เลยเนี่ย มันฉลาดเกินหมาธรรมดาแล้วเนี่ย
สาวน้อยเหรอพ่อมันมาก่อนสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
ทั้งสามตัวเลยได้เลยนะ
ไหนไปไหนแล้วอ่ะฮะ
ยังไงก็ยังก็แย่งอยู่
ไปเล่นขี้เถ้า
เออ
ไปเล่นกีข้าว
ลูกกำพร้ากำพลอยมันคลอดไว้แล้วก็ จะไม่เลี้ยงก็กระไรอยู่ก็ต้องกระแดกตาเพราะว่ามันแบกอยู่
เออ ใช่เนาะเป็นตะลูโตนเนาะ
เมื่อวานตอนไปรำมันก็ตามไปอยู่ตรงนู้น
แต่มัน พอมันได้กินกับอาหารที่นี่มันก็โตขึ้นนะ
เออ เออ
โตมันแข็งแรงมาก
เมื่อวานพ่อเขาไปรำ
เดี๋ยวเราจะรับแค่สามตัวนี้ใช่ไหม
อืม
เต็มนาแล้วที่ไหนก็ได้ เต็มนาแล้วเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวก็มาอีกเรื่อยๆ เชื่อเถอะ
ไอตัวขาวน่ะมันท้องนะไอตัวขาวน่ะ
เออ
ตัวขาวที่มันประจำประจำมันท้องแล้วท้อง
อ๋อ มีหน้าทำไมนมมันโยโย่
มันเป็นอะไรอ่ะ
มันท้อง
มันท้องอะสิ
ไอ
มันจะคลอดตรงไหนอีกงานเนี้ย
เอาแล้วงานนี้ถึงกับกลุ่มแล้วตอนนี้
แล้วเราจับมันไม่ได้นะ
ว่าไง
จะไปทำมันก็ไม่ได้อีก
ไม่ไง
อืม
แต่นี่ดูนะเขาโตไวแล้วก็ตอนแรกมันต้องแย้งมากเลย
ยองแย้งเดินจะไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนนะ
แล้วไอ้ตัวไหนที่ท้องป่องอะ
มันได้กินอาหารในขา มันสูงขึ้นมากเลย
อืม
น้องตัวไหนที่ท้องป่องล่ะ
สาวน้อย
แต่นี่ยังกลัวอยู่
ไปแล้ว อย่ามาหาฉันนะ ระเบียบวัฒนศิลป์ติว
ไม่รู้ตัวไหนระเบียบตัวไหน
หาระเบียบอย่าไปอ่านอ่านจบเดี๋ยวเขาจะบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ ระเบียบเฉยๆก็พอ
ระเบียบระเบียบ
ระเบียบประถมประถมระเบียบ
ทำไมไปตั้งชื่อมันระเบียบ
อืม
อืม
ไม่หมอลำไง
ชอบดูหมอลำ
ถ้าดูหมอลำ
เออ
เอาไปตั้งชื่อหมาเป็นชื่อหมอลำเขาตายแล้ว
เสือน่ะเราเป็นคนตั้ง
ฮะเขาเขาเขาจะไม่สะดุ้งเหรอ
เออ สะดุ้งแน่นอน
แต่เขาก็ไม่สะดุ้งเพราะว่า มันเป็นความชอบไง
เออเป็นความชอบ
ใช่
เขาชอบหมาด้วยชอบหมอลำด้วย
อุ้ยหมาบางตัวชื่ออะไรนะ
ฮะ
ชอบทั้งหมาชอบทั้งหมอลำ
เออ
โอ้ในครัวทำอะไรทำไมหอมจัง
มันเจียวกระเทียมมาดิน่ะ
อืม เจียว
เออเจียวกระเทียมมันเลยหอม
เออเออ
ไปที่บ้านเก็บผักมาคุณผู้ชม ไปดูผักก่อน งามมาก เจ็ดต้นนะทั้งหมดเนี่ย
งามมาก
หน้าสี่ต้นผักกาดไอ้นั่นสามต้น
เออ ทั้งหมดเจ็ดต้น
ไหนไหน จะได้กินไหมคะน้าเนี่ยนะ
ผักงามมาก
ฮะจะได้กิน
ไหนจ๊ะ
ไหนอะผักมาดูหน่อยสิ
คะน้าป้าที่บ้านไหมเนี่ย
โน่นป้าไทยบ้านไหนนั่นน่ะป้าไทยบ้านผักจะผัก
โอ
ไม่เป็นไรเจ้าของมาอยู่
้ย
อันนี้ทอดแหนมหรือเปล่า
เดี๋ยวไปเก็บ
ดู
เจ้าของมาอยู่แล้วตัดเลย
อืม
โอ้โห
โอ้
ปอด
ดู
ไอ้ยะ
โอ้โห
เฮ้ยนั่งไปเอง
เออ มันจอง
คุณผู้ชมดู
เยอะห้าวไปหามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสือเสือยกมายกมา
สวยมาก
โอ้
ฉันต้องไปอาบน้ำ
เย็นเยอะดิน
โห
แล้ว
เออ
เดี๋ยวก่อน
เมื่อกองเยอะมันเคยอยู่
เสือ
หาเวลาที่จะไปอาบ
อ่ะ ใส่ใส่สองต้น
เดี๋ยวให้มืด ให้มืดพาไป
ใส่สองต้นแล้วหน้าเต็มเลย
อิ่ม
อยากเล่นอยากเล่น
อวบมาก
เออ
ด้วย
ป๊าด
เอ
น่ะ
อืม
เห็นได้ยินเสียงมันให้กระแดกกระแดกเขา
อ อ่า
ได้ยินเสียงนี่
ไม่เมื่อวานกินข้าวเขาก็มาส่งเด้อ
ป๊าดคะน้าที่เราปลูกนะฮะ
หลานเออมากับหลานนั่นแหละ
เออก็บอกว่ากินด้วยกินด้วยก่อนนะ
แต่ตอนมื้อนี้กินแล้วดูต้มปลาร้า
โตมากเลยคณะ
สวยมาก
บอส
เขาเรียกพันธุ์อะไรเนาะ
ไม่ตั้งแต่เมื่อวานอ๋อ
พันธุ์ฮ่องเต้หรือเปล่าเนี่ย อืม มันอวบ
อ๋อ เป็นคณะฮ่องเต้
อืม
ก็คณะฮ่องเต้ที่
ที่เขาเอาไปผัดน้ำมันหอยในภัตตาคารไง
ก็ว่าอายุทำไมทุกคนถึงไม่รดน้ำลานปู่ลานลานปู่ปาริจิต
เขาพากันไปรดน้ำผักเขา
ฮะ รดน้ำผักส่วนตัว
เอ
หมดเวลา
กันแต่ละคน
อ
มีสวนส่วนตัวต้นหญ้าต้นไม้ลานปู่นี่แห้งหมด
ตาย ตายหมด
โอ้ยสบาย
ได้ยินเสียงป้ารีบมาแล้ว กลัวไม่
เออ
ค่ะ
ได้คลิป
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวไม่ได้คลิปมาแล้ว กูหูหนู
ต้นโมกก็จะแตกยอดแตกยอดไปบอกให้รดน้ำไป
โอ้ยมันงามจริง ๆคุณผู้ชมดู
แล้วหน้ายังไม่เป็นหน้านะ มันเป็น
โอ้ หมูทอดกระเทียม น่ากินมาก ๆ เลยคุณผู้ชม หอม หอมกระเทียมออกมาฉุย ๆ เลย อันนี้หมักใส่อะไรจ๊ะเคล็ดลับเนี่ย
ใส่กระเทียมใส่เครื่องผงนัวที่ขาดไม่ได้
ขาดขาดตาชูไม่ได้
ขาดกระชูไม่ได้
ขาดตาชูไม่ได้นะฮะ กับข้าวของย่าชินะ ต้องมีตาชู แล้วนี่อะไรอีกเนี่ยพงสุดา
แดง
ยังไม่หมดอีกเหรอแตงเนี่ย
ยัง
ไหนชูให้ดูหน่อยสิลูกประมาณไหนเนี่ย
โย
แตงกวาลูกใหญ่จัง ในขณะเดียวกันก็มีลูกเท่านิ้วก้อย
ใช่
โอ้
มันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันได้ยังไงเนี่ย
ใช่ แต่มันอยู่ด้วยกัน
โอ้
ใช่ถอดออกหรือเปล่า
ผักสวยจริงครับผมนะฮะพี่หมวยผักสวยมากนะครับ
ดาด้ายิ่งชอบเลยอ่ะแอะกูหูหนูน่ะ
ป้าที่บ้านหั่นเป็นตอนๆแล้ว
ไม่พอกระตัดเหมือนไฟบ้านนอกเลยกูหู
เอ๊ะผักกาดขาวมันมันทำดองได้ไหมอะ
เขาว่ามันไม่สะดวกก็ใส่มาถอดออกเอาอะไรใช้ยาง
ไม่อันนั้นก็ต่อที่จะ
ลุงอาบเลยแล้วเพิ่นรู้เรียกแล้วก็ยา
ว่าไง
ก็เตอเล่นต่ออีก
มันมีค่าคือเขาอาบ
ได้ยินเสียงคนเยอะๆทางนี้ก็อยากมีส่วนร่วม
ต้องเป่า เป่าให้มันแห้งก่อนจะมันจะสวย
อาบเลยอยู่หันก็อาบ
ว่าไงครับว่าไง เห็นคนเยอะอยากเล่นด้วยเหรอหืเห็นคนเยอะอยากเล่นด้วยเหรอวู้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 อุ้ย เอออ่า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 อยากออกไปเล่นเหรอ ครับ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ลุงหลานลุงหลาน ร็อกกี้กับโกโก้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ครับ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 รู้แล้ว อืม สงสัยอีกสองเดือนตัวเท่ากันแล้วเนี่ย โตเร็วมากนะฮะเพราะกินแต่อกไก่
มันงับขาไปมันมีงับแค่นั้นงับไปพี่อ่านอ่านไหม
ฮะ ดูแล้วตะกี้
ตกใจมากเลย
อืม
ถ่ายตรงนั้นเองแค่ว่า
นั่งกินข้าว
ฮะ
ทรงอะไร
เออบางอัน
ที่นั่งกินข้าวเซลฟี่วันนั้น
บางอันยอดวิวเยอะแต่มันก็ไม่ได้อะมาเนี่ยแต่นั้นนั่งกินข้าวเฉยๆ
เหรอ อ๋อ เหรอ
โอ้
เออ ลงลงในเฟซได้เยอะมากเลย
เหรอ
เออได้เยอะกว่าคลิปเดียวอีกนะ
เออเออ เหรอ
มีหน้าเขาถึงบอกว่าลงมันหลายๆคลิป
อืม
หลายหลายหลายโพสต์
เออเออเออ
วันนี้ไม่ได้โพสต์เลย
อืม
ไหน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 โพสต์ดูสิ
เฟซป้าน่ะ เอาป้าเปิดสร้างรายได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ป้าก็ป้าก็นั่งตุ้มโฮมก่อนเดินทางแป๊บหนึ่ง
ป้าได้แล้ว
นั่นแหละโอ้โพสต์เลย ภาพนิ่งน่ะ เออ คนอื่นโพสต์ได้เยอะแยะเลยจ่าเอ็มเห็นไหมโพสต์โพสต์เอาโพสต์เอา
หนาว ป้าก็เซลฟี่หันมาดู YouTube บอก <laughs> พวกนี้เป็นอะไรถือกล้องคนละอัน
เออ ใช่ใช่ป้าก็ถ่ายเลยลงภาพนิ่งน่ะ
เออ แต่มันได้
จะถ่ายกับคณะก่อน
มันได้ดีนะ
เออ
มันอื้อหือน่าสนใจ
เสือก็ทำแม้ก็ตัวเองเปิด
ผ่านแล้วแต่ไม่ค่อยได้ลง
นั่นเห็นไหมก็
อันนั้นมันเหนื่อยมิ้วไปถอนมัน
อุ้ยถ้าเป็นฉันเป็นเสือนะ ฉันจะอืม
ผักผักให้ย่าหน่อยลูก
ฮะ
ผักผักหอมป้อมนะไปเอาผักหอมป้อมมาให้แม่ตำเจียวก่อน
อ่าปลาหอมป้อม อ่าอามีเอ้ยตัดปลาหอมป้อมอะ
อ่ะไปเร็วๆๆเก็บผักให้ย่าหน่อยเร็ว
หน้ารถเรา
ผักชีใช่ไหมใช่ผักชีไหม
หน้ารถเรา
อ๋อนั่นแหละผักชีนั่นแหละ
ผักอะไรนะ
หอมป้อม
ก็นี่นี่นี่
ฮะ
คืออะไรผักหอมป้อมอ่ะ
อุ้ยมาแล้วใคร
ก็ผักชีที่พี่กินเมื่อวานนั่นแหละ
ผักชีฝรั่งอะเหรอ
โอ้
เออ
มาแล้ว
อ๋อ
หน้ารถเรา
มาแล้ว
ผักชีเรานี่
โอ
หน้ารถเรา
แหละ
้โชเฟอร์มาแล้วโชเฟอร์
โชเฟอร์อะไรกระดาษทิชชู่อยู่ในจมูก
ไม่สบายน้ำมูกไหล
ดูดิยัดมาแล้วขับรถมายังไง
โจ โชเฟอร์เอากระดาษ
เดี๋ยวอย่าออกมานะตกใจนะเด็กรุ่นนั้นน่ะ
กระดาษทิชชู่
ลกลกมากเป็นเงา
เออ นั่นแหละ ดึงดึงมาเลย ดึงจากต้น
ดึงมาเลย
เออถังขยะอยู่
มาเลย
ลูกอันไหนมันทีๆนะดึงออกมาเลยต้นใหญ่ๆนะ
พูน อยู่หน้าร้านนั่น โอ้ย
โอ้ยแม่เอ้ย
โอ้
โอ้
ยมาตั้งลากเลยท่านผู้ชม
ไม่เลือกเลยหน่อยเหรอ
โอ้โอ้
มากำหนึ่งมันกับศูนย์พัน
โอ้ย
ฮะ ไม่เลือกสักนิดเลยเหรอ
โอ้ไม่เลือกเลย
โอ้
ลูกสาวใครวะ
กินแบบล้างบางอ่ะ
ตอนตอนเด็ดผักอยู่บ้านก็เด็ดอย่างนี้แหละ
ป้
โอ
อ้าวเหรอ
า
้
โอ
ยโหแต่รากมันส้วยมาก
สวยมากเลยดาด้าทำก๋วยเตี๋ยว
เออ
โอ้เหนียว
ปอ
อุ้ยกินก๋วยเตี๋ยวบอกไหม
ดึงพับเลย
ปุ๊ โอ้ปุ๊ก๋วยเตี๋ยวบอกไหมปุ๊
ดูคนถอนผักชีสิครับคุณผู้ชม
อันนี้อ่าต้นผักชี
ไปล้างไปล้างลูกไป
ยังไม่ล้างเลยไปล้างก่อน
อย่างนี้ไหมต้องต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
คึกคักครัวกลางก่อนเดินทางนะ
โอ้
ไม่
สวย
ได้
ย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะให้สวยไปที่สวนเลย
นี่สวนเลยไป
เ
โอ้ต้นใหญ่
เอาคนนี้ก่อน
ออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปโอดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
เออเอามา
เอา วิดีโอวิดีโอ
อืม
ไม่ต้องเข้าแอปสวยๆหน่อยเราอะ
เอาจับแตงลูกโตๆ
สี่ต้นนั้นนะเขา
อืม
นะมาแตง
ตัดมา
อ้ายสวยไปสวยไป
ลูกใหญ่
กี่ต้น เหรอ สี่ต้น
ไม่ ถ้าถ้าอยาก
วันนี้
เอาละ
สวยอีก background ไปยืนด้านหลัง
มุกตาจุดๆเลยเนาะ
ฮะ
แล้วก็ทำอย่างนี้
อืมสาจุดๆ
ผัก ผักที่นาสวปลูกเองค่ะทุกคน
โอ้โห
คะน้า
คะน้า
ไม่ใช่คาป้านะคะคะน้าค่ะคาป้าอยู่นี่ค่ะทุกคน
แต่นาย แต่นายห้องเต้
โชว์ โชว์ต้น โชว์ต้น อ้าว หมดแล้ว
อ้าวมันมันมาไม่ทันแล้วหอมน่ะ
และอีกคลิปหนึ่ง
โอ้โหอะไรได้ได้ได้อีกคลิปหนึ่ง
หอมกว่าที่นาเราแล้วนี่
ตัดรากออก
โอ้โหไม่ไม่ไม่รู้ใครปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
พร้อม
สวยมาก
ไม่ต้องตัดยากเออเอา
เออ
ป้าจะเอาให้ทุกเจ้า
ไว้เอาไว้วันนี้แตงกวาอะไรอ่ะแม่ใช่ไหม
แตงกวาป้อมไง
อืม
เอาลูกเสืออะไร
แตงกวาไอ้ป้อม
ไหนไหนป้อมอยู่ไหน
นี่ไงข้าวหำหนูเลย
อุ้ย
เอ้ย
ในขณะที่อีกลูกหนึ่งก็ใหญ่เท่าแขนอีกลูกหนึ่งก็เท่านิ้วก้อยเนาะ
เอาเหรอจะลงเลยนี่ก่อนแล้วค่อยทำอีกอันหนึ่ง
ตัวจริงเป็นเป็นเป็นลูกแรกแล้วก็เป็นลูกเดี๋ยวเสือดู
เขาเรียกว่า
เออไอเอาแตงกวาไอ้เล็กๆอะป้ามาเอา มันจะได้ฮาฮาๆหน่อย เปรียบเทียบกับรูปที่แล้ว
อืม เขาเขาบอกว่ามันกำลังสูญพันธุ์แล้ว
มายังมีอีกใช่ไหมได้ทำทำไอ้นั่นอ่ะ
ถ้าจะให้อร่อย
อืม
ตำเจวทุกครั้ง
ทำหมูมะนาว
อืม
หมูมะนาวเสือเนี่ยของเสือเยอะแยะ
ลุงป้าปลาร้านัว
อืม
อะไรอะ
หัดกินสลัดบ้างนะ
นั่น
หนูอยากกินอันเนี้ยสลัดแครอทอะกินได้กันไหม สลัด
ต้องชวนแม่กินสลัดจะได้ควบคุมน้ำหนัก
สลัด โตเหนียว เตรียมของกินไว้เลยสลัดกำลังโต
อืม
เตรียมเงินซื้อปลา
เมี่ยง
อ๋อ
ไว้ก่อน
เมี่ยงปลาทำไม
โอ้โห
เมี่ยงปลา
คนละสลัดแล้ว ค่อยไปดูแล้ว
สลัดเราเป็นแปลงเลยค่อยไปดูแล้วลูกโตกว่าของเจ้าอีกโอ้ย
ตอนเย็นนี่บ่ตอนเย็นนี่บ่ ยังไงอ่ะ
เอาแล้วยาชีบอกตอนเย็นนี่บอกตอน
ของเรา ก่อนไง
อะไรอะไร
เย็นนี่บอก
ผักสลัด
อืม
ผักสลัด
ค่ะ
ไปกินไปกินปลาอีบ่
ทีนี้เรามีเรามีสลัดแล้วเราก็
เอ๊ะ
มันจะหากินปงกินปลาอะไรอีก
หาเงินหาเงินซื้อปลา
อยากกินปลาดุกฟู
นั
อ๋อก็ก็เวลาเขาได้รำเขาก็จะไปแชร์กันไงป้า
่น
ฮะ
ครัวต้นตระกูลก็จะไปแชร์
อ๋อไปแชร์กัน
เออใช่ทำไมพอแชร์ปุ๊บ FC ไลน์มาปุ๊บเลี้ยงเลยฮะ เลี้ยงทั้งวง เฮลั่น
โอ้ story นี่เยอะมากเลย
คิดไปคิดมาว่าจะไปกินอะไรบ่ค่อยไปได้กินปลา
นั่นอ้าวยาชิ ไม่เป็นไรยาชิ
ยังยังไม่อิ่มปลาอยู่ว่ะย่า
งานรำสองงานเลยยาชิ
เนาะกินปลากัน
เออ งานรำสองงานเลยพวกเรา
นี่โพสต์น้ำมนต์เมื่อวานนี้ก็ยังได้เลย
นั่น
นั่น
อืมเราเพิ่งรู้เราเพิ่งรู้เราเริ่มสนุกแล้วค่ะเนี้ย
ที่เราว่าน้ำปลาที่ FC เอาฝากมาให้
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่หรอกแต่ว่า พอพอพอจะลงเนี่ยก็
FC ฝากเอามาฝากที่นา
จะลืมไอ้ YouTube ไปนะคราวนี้นะมันจะแบบ
เออใช่
ไม่ใช่เวลามันเยอะนะ
ได้อย่างลืมอย่างนะ
มีมีคนหนึ่ง
อืม มันไม่ไหวไง
แค่ภาพเดียวได้
มันมันแล้วแต่ความฟุก
เออ เออ นั่นแหละถึงบอกป้าถ่ายอะไรก็เผื่อมันฟุกเด้
แล้วแต่จังหวะ
ตัวมันฟุก
เอออุ้ยเสียดายนะ
อันนี้มัน มันถ่ายลงง่ายนะสั้นๆเองนะพูดถึงอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีมีโอ้โหฉันตาโตแล้วอยากทำบ้าง
โอ้ยหูผึ่งด้วยนะ ไม่ใช่ตาโตนะหูผึ่งด้วยนะ
ฮะ
อยากทำอยากทำ
อยากมีส่วนร่วม
อยาก
ไม่รู้ว่าใครนะโพสต์ภาพนิ่งอ่ะ
อยากทำด้วย
หูผึ่งด้วยนะ
เออ
นั่งอึมครึมเลยนะ ไม่ล่ะ
เดี๋ยวเราก็อยากลองนะ
ไปดู
อยากลองอยากรู้ใช่ไหมมี
ไปดูกูหูเจ้า
นั่ง
แจ่ว
บน
ช็อตถ่าย
แจ่ว
ภาพอะ
ช็อต
มะกอกนี่
ถ่ายช็อตทับตา
ใครอีกแม่มาสั่นมา
แจ่วมะกอก
ผิดโอ้ไม่จานั่งตากระพริบกระ
แจ่วมะกอกนะ
จะให้
พริบไม่รู้
แจ่วมะกอก
ลงจะให้ลงรัวๆเลยบ่
ใคร ใช่
โอ
ลง้รัว
ยจ่าเอ็มโพสต์รัวๆเลยจ้ะ
น้องเราโพสต์หมดเลย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
เออโพสต์รัวๆ
แจ่ว
คลิปนี้นะ
เลย
มะกอกแจ่วมะกอก
ครับ
แส
เอาแจวมะกอกไอ้ไอ้โพสต์แจวมะกอก
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
ถ้า
อ่ะอ่ะ
ครับ
ของแท้ต้องมีลูกมะกอก
อ่ะ
เดี๋ยวเขาปรับแสงก่อนเราเราขี้เหร่ต้องไปปรับแสง
อ่ะเช้าเช้านี้ตื่นเต้นกัน
มีรูปมะกอกด้วยเหรอ
ต้องมีลูก
อืม
อืม
ถ้าไม่มีลูกนี่เขาจะว่าไม่ใช่แจ่วมะกอก
ฮะอะไรนะ
อ่าอ่าแจ่วมะกอก
นี่ยัง แก้วประกอบใช้ลูกประกอบ
ของแท้ลูกมะกอก
ลูกประกอบก็ใส่บัน
นี่ดังปื้อๆ
ว่าลูกประกอบสู่บักแตงอยู่บ่เนี่ย บักแตงผู้ใดปลูกใครถามดู
ย่าชิ
ฮะ
อย่า
ก็นั่นแหละคนถือ
ย่าที่ปลูกใครปลูกนั่นดูดิ
อย่าสิ อย่าสิ
ใครปลูกบักแตงเนี่ยใครปลูกบักแตง
กะกะโซ่แน่ลูกใหญ่กะโซ่
โอ้
ฮะอันไหนอันไหนลูกใหญ่ก็มีโอ้
โอ้ โอ้ ยเอ๊ะ
กะโซ่แน่
บักใหญ่นี่คอยคอได้บ่ล่ะ
แอนสงสัยว่าใครปลูก
เมื่อนั้นปุ๊เอามาปาก
ไม่ใช่ลูกเดียวทุกคนมันเล็กมากนี่ทุกคนดูดิเนี่ยบังแม่บังแม่พี่น้องเนี่ยบ่ได้ว่าหยอกกันเนี่ย
มักปีมาปลายมัน
แตงปลายเถา
ฮะ ดูสิ
มักปีมาปลายมัน
บักแตงบังดูเนี่ยบักโอ้
เออ เอา
ยซ้ำหำหนูนี่ไหม
เอาซ้ำหำเอา
อ่ะขอบคุณนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ F.